สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะคะ ก็อยู่กับ Cherry Blossa เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม The Sims FreePlay นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาต่อกันจากเควสหลักตัวที่แล้วนะคะ เควสหลักตัวที่แล้วเนี่ยก็คือเควสดอกไม้ให้เงินใช่ไหมคะ ซึ่งมันมาต่อเนื่องกันเลย วันนี้ก็เลยจะเป็นเควสตัวนี้ค่ะ นี่ Love is in the Air นะคะ เควสตัวนี้เนี่ยเป็นเควสที่จะทำให้เราแต่งงานได้ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะให้ซิมเนี่ยแต่งงานกันได้นะคะ เราก็ต้องผ่านเควสหลักข้อนี้ก่อนนะคะ โอเค ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ข้อแรกเราต้องไปที่ห้องน้ำนะคะ เราต้องไปอาบน้ำค่ะ เราต้องให้ซิมเนี่ยกดที่ตู้อาบน้ำค่ะ แล้วก็ให้เลือกข้อนี้ โอ้โหอยากอาบน้ำอยู่พอดีเลยอะไม่แกไม่ถอดหมวกออกก่อน โอเค เรียบร้อยค่ะ ผ่านข้อแรกนะคะ ข้อถัดไปเขาบอกว่าให้มีซิม2คนนะคะ อยู่ในบ้านหลังเดียวกัน รีก็จะขอเรียกไข่ดาวมาค่ะ เรียบร้อยเห็นปะ ข้อถัดมาเนี่ยเขาบอกว่าให้ซิมเนี่ยโรแมนติกกันนะคะ รีก็จะให้ซิมคนใดคนหนึงเนี่ยกดไปที่ซิมอีกคนนึงนะคะ แล้วก็ให้เลือกข้อนี้ค่ะ Be romantic นะ 1 นาที อุ๊ย เขาจูบกันหน้าบ้านเลยเหรอ เรียบร้อยค่ะ Make espresso ไปทำเอสเปรสโซ่ค่ะ ต้องดื่มกาแฟนะคะ เราก็ต้องมากดที่เครื่องทำกาแฟตรงนี้เนาะ ปึ๊บ แล้วก็ให้เลือกเอสเปรสโซ่ค่ะ พอดื่มกาแฟเสร็จแล้วก็ผ่านเนาะ ข้อนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมากดที่ซิมอีกคนนึงนะคะ รีจะให้ไข่ต้มกดที่ไข่ดาวแล้วกัน แล้วก็ให้เลือกข้อนี้นะคะ โอเค ข้อนี้เขาบอกว่าให้เราสร้างความโรแมนติกนะคะ เราก็กดไปที่ซิมนะคะ แล้วเราก็เลือกข้อ be romantic ค่ะ ขอจุ๊บทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ความโรแมนติกก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ เหมือนความสัมพันธ์เราจะเพิ่มขึ้นแล้วเนาะ ข้อถัดไปเนี่ยเขาบอกว่าให้ซิม2คนเนี่ยดูหนังด้วยกัน รีจะกดที่ทีวีแล้วกันค่ะ แล้วก็ให้เลือก watch movie นะคะ ตรงนี้ แล้วรีก็จะให้ซิมอีกคนนึงเนี่ยกดที่ทีวีเหมือนกัน แล้วก็ join in เข้าไปค่ะ พอดูหนัง2คนแล้วเราก็จะผ่านข้อนี้นะคะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะต้องให้ซิมนะคะ กดที่กันและกันเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ให้เลือกโรแมนติกเหมือนเดิม เราต้องเพิ่มสถานะความสัมพันธ์ของเขาขึ้นไปนะคะ กดคุยกันเรื่อยๆค่ะ จนสถานะเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งเนาะ น่าจะเป็นเดทหรือเปล่า ปะ อีกรอบ ขึ้นเป็นเดทแล้วค่ะ โอเค พอขึ้นเป็นเดทเราก็จะผ่านข้อนี้นะคะ ถัดไปรีจะให้ไข่ดาวกดที่คุณไข่ต้มค่ะ แล้วก็ให้เลือกนี่ค่ะ ข้อแรก จุ๊บ ข้อนี้บอกว่าให้ส่งซิมกลับบ้านค่ะ รีก็จะส่งไข่ดาวกลับไปที่บ้านตัวเองนะคะ นี่ โอเค ผ่านแล้ว ข้อนี้เขาบอกว่าให้เราไปงีบ รีก็จะกดที่เตียงนอนนะคะ แล้วก็ให้เลือกข้อนี้ค่ะ คัตนัฟมาใส่หมวกนอนอีกแล้ว <laughs> ไป เขาบอกว่าให้ซิม2คนมาอยู่ในบ้านเดียวกันอีกแล้วอ่ะ ก็เดี๋ยวรีจะเรียกไข่ดาวมาอีกรอบนะคะมาแล้ว โอเค ผ่านแล้วค่ะ ถัดไปก็เป็นการ be romantic กันอีกแล้วนะคะ พอมาเจอหน้ากันทีไรเราก็ต้องหวานกันทุกทีค่ะ แล้วก็ให้ซิมกดที่ซิมอีกคนนึงนะคะ แล้วก็เลือก be romantic ค่ะ มาจุ๊บทีค่ะแล้วงับ โอเค ข้อนี้เขาบอกว่าให้เราคุยโรแมนติกหรือว่าคุยอะไรก็ได้ที่มันเป็นเกี่ยวกับว่าเป็นสีชมพูอะจนกว่าจะขึ้นเป็นสถานะ partner นะคะ โอเค รี่ก็จะให้ซิม จะเลือก be romantic หรือว่า kiss cheek ก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวรี่จะโรแมนติกแล้วกัน เพราะว่ามันน่าจะได้เยอะกว่า ก็คุยกันหลายๆรอบค่ะ คุยแบบโรแมนติกไปเรื่อยๆเลยค่ะจนกว่าสถานะของเราจะขึ้นเป็น partner นะคะ นี่ค่ะ เราจะดูได้ตรงนี้นะคะนี่ตรงนี้ของรีเป็นเดทอยู่เนาะ พอมันเต็มหลอดแล้วเดี๋ยวมันจะ up ขึ้นไปอีกสถานะหนึ่งนะ โอเค เป็น partner แล้วค่ะ ไป ผ่านแล้ว ข้อถัดมาเนี่ยให้ woohoo กันนะคะ เราก็จะให้ซิมกดไปที่ซิมอีกคนหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ให้เลือก woohoo มันจะมีคำสั่งขึ้นมาแล้วเนาะ พอสถานะขึ้นเป็น partner เนี่ย มันจะมีคำสั่งนี้ขึ้นมา ไปนะคะ ใส่หมวกด้วย อู้ โอเค เรียบร้อยนะคะ เสร็จกิจเราก็ซื้อกุหลาบค่ะ เราต้องเข้าไปที่ตรงนี้ค่ะ นี่เหมือนเดิม แล้วก็เข้ามาที่หมวดนี้นะคะ ที่เป็นรูปต้นไม้ แล้วเราก็เลื่อนหากุหลาบค่ะ นี่ไง Red Table Rose นะคะ เราก็มาวางไว้ตรงนี้นะคะ ผ่านแล้วค่ะ ข้อนี้นะคะ เราจะต้องให้ซิมมั่นกันค่ะ มีแหวนแล้วด้วย รีจะให้ไข่ต้มกดไปที่ไข่ดาวนะคะ นี่แล้วก็ให้เลือกข้อนี้ค่ะ เป็นคำสั่งขึ้นมาใหม่เนาะ ปึ๊บ แล้วเขาก็จะให้เราเลือกแหวนนะคะ ซึ่งตอนนี้เราสามารถกดได้อันเดียวนะคะ ก็ต้องใช้แหวนนี้เนาะ
ที่รักดาวจ๋าได้โปรดมั่นกับผมโหแหวนใหญ่มาก
แหวนใส่คอได้เลยมั้งเนี่ย โอเคค่ะ จุ๊บ เรียบร้อย ตอนนี้ทั้งคู่มั่นกันแล้วนะคะ โอเค ผ่าน quest ข้อนี้แหละ ต่อไปเนี่ย เราต้องไปกดที่โทรศัพท์นะคะ นี่ค่ะ เรามากดที่โทรศัพท์เลย แล้วก็ให้เลือกอันนี้นะคะ
โอ้ฮัลโหลพ่อเหรอครับ ฝากบอกแม่ด้วยนะครับว่าผมมีเมียแล้ว ผมเพิ่งขอมั่นไปเมื่อกี้นี่เอง
โอเค ข้อนี้หรอ ข้อนี้เขาบอกว่าทำให้ซิม2คนเนี่ยอยู่ด้วยกัน โอเค รี่ก็จะให้ไข่ต้มนะคะ กดที่ไข่ดาวเช่นเคยค่ะ แล้วก็ให้เลือกคำสั่ง ask to move in นะคะ ก็คือขอให้เข้ามาอยู่ด้วยกันที่บ้านหลังนี้นะคะ
ที่รักย้ายมาอยู่กับผมเลยนะครับ หอบข้าวหอบของมาเลยมาอยู่ด้วยกัน
โอเคได้แล้ว ไป เขาบอกว่าให้มีซิม3คนอยู่ในบ้าน โอเคค่ะ เราต้องเรียกซิมอีกคนนึงมาเนาะ ขอเรียกไข่เจียวมานะคะ โอเค ไข่เจียววาร์ปมาจ้า โอเค ได้แล้ว ข้อนี้บอกว่าให้แต่งงานแล้วค่ะ รีก็จะให้คุณไข่ต้มนะคะ ขอไข่ดาวแต่งงานค่ะ รีก็จะให้ไข่ต้มกดที่ไข่ดาวนะคะ แล้วก็ให้เลือกเป็นโรแมนติกนะคะ หรือไม่ก็ให้เลือกวูฮูก็ได้ค่ะ เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนสถานะความสัมพันธ์ของเราเพิ่มไปอีกระดับหนึ่งนะคะ ก็รีแนะนำว่าให้ใช้วูฮูดีกว่า เพราะว่ามันเพิ่มไวมากความสัมพันธ์ของเราเต็มหลอดแล้ว พอเต็มหลอดแล้วเนี่ย มันก็จะมีคำสั่ง get married มาค่ะ ก็คือขอแต่งงานนะคะ รีก็จะให้ไข่ต้มนะคะ กดที่ไข่ดาวแล้วก็ get married ไปเลยค่ะ
ดาวที่รักจ๊ะไหนๆเราก็มั่นกันแล้วอ่ะแต่งงานกับพี่นะจ๊ะ
แต่งค่ะ เรียบร้อย แต่งแล้วค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เควสแต่งงานกันนะตัวเองก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรีจะพาไปดูนะคะว่าเราได้ของรางวัลอะไรมาบ้างจากเควสแต่งงานนะคะ ของรางวัลของเรานี่เลยเป็นชุดเจ้าบ่าวนะคะ เป็นสีเทานะคะ สีดำ แล้วก็อันนี้ก็สีดำเหมือนกันแต่ว่าชุดข้างในเป็นสีเขียวเนาะ สีฟ้า สีเหลือง นี่เลยค่ะ และทางนี้ค่ะจะเป็นชุดของเจ้าสาวนะคะ เป็นชุดผู้หญิงนี่ก็จะเป็นแบบนี้ที่เราได้มานะคะ นี่เลยหมุนหมุนรอบตัวหมุนรอบตัวอู้นี่ค่ะ สีก็ได้แตกต่างกันไปนะแต่ที่ชอบสีนี้ก็สวยดีนะ นี่ค่ะ ได้ประมาณ4ชุด ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ลี่ด้วยนะคะ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามหรือว่าทักไปถามในแฟนเพจได้เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ลี่ก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย